เลขเคลียร์ล่าง สูตรที่1งวด1 มีนา 67เอามาโพสต์ใหม่นะครับเป็นสูตรเก่าแต่มาโพสต์ให้ดูครั้งแรกมันเข้ามาแล้ว31 งวดงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ ตอนนี้เลขล่างที่อาจารย์จับคู่ไว้ให้พร้อมแต้ม มันก็เหลือ ไม่ถึง10 ชุดนะครับ เกิน5 ชุดไปนิดหน่อย เอาสูตรนี้ไปดึง ไปเคลียร์ดูครับ ถูกใจ กดแชร์กดไลค์ กดติดตาม ถ้าไม่ถูกใจก็ต้องดู เพราะคุณจะถูกหวย โอเคนะครับดูแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ งวดที่1 2 4 8 ออก6 4มาหน่วยล่าง งวดที่2 2 4 8ออก0 8มา8หลักหน่วย งวดที่3 2 4 8ออก1 4มา4งวดที่4 5 7 1ออก5 8ดูให้ดีๆนะครับสูตรมันเข้า สูตรมันหลุด บางงวดบางสูตร ดูที่อาจารย์เน้นแล้วก็ทักท้วง อย่าดูแต่หัวอย่าดูแต่ท้าย อย่าหลงทะนงตนว่าตัวเองฉลาด ดักหัวแล้วไปดักท้ายดักหาง จะไม่ได้กิน ฉลาดแต่เอาตัวไม่รอดนะครับฉลาดแบบนั้น571ออก47มา7มันจะเสียเวลา สักเท่าไหร่กัน ที่จะดูวิดีโอให้จบ359ออก92มา9อย่าทำตัวฉลาดล้ำลึก เล่ห์เหลี่ยมกลโกง นะครับเล่นกับหวยต้องใส่ซื่อ ต้องเป็นไปตามกฎ682ออก80มา8งวดที่8 915ออก55ขอให้จับถูกนะครับ อย่าคอยแต่จับผิดอาจารย์ อย่าทำเป็นคนเก่ง359ออก73งวดที่10 793ออก99งวดที่11 137ออก71มาทั้งสองตัวครับ ที่อาจารย์พูดไปก็หวังดีนะครับ ดูวิดีโอให้จบนี่มันยากเย็นขนาดหนักเลยเหรอ วิดีโอ โฆษณาถ้ามัน20 นาทีก็ไม่ต้องดูมันครับมันยาวเกิน นะ YouTube ต้องปรับปรุงตรงนี้ด้วย อย่าเอาแต่กลัวแพลตฟอร์มอื่นต้องพัฒนาตัวเองด้วย โฆษณาสั้นๆก็ได้ครับ คนก็อยากจะดู แต่โฆษณา20 นาทีนี่15 นาทีใครมาจะทนดูได้ล่ะครับ นอกจากคนว่างงาน หรือเปิดทิ้งหันตูดให้ นะครับถ้าบังเอิญ AI มาเจอ ก็เอาไปพิจารณาด้วยครับ แพลตฟอร์มจะได้ล้ำหน้ากว่าใคร ไม่ต้องมีใครแซง วันที่15 804ออก30ถ้ารับไม่ได้ก็เตือนมานะครับ ผู้ใช้เตือนก็ต้องฟังผู้ใช้ วันที่16 571ออก16แล้วก็เปิดค่าการมองเห็นให้บ้างครับ อย่าปิดมากนัก คนอื่นก็จะได้เห็นข้อมูลบ้างเผื่อได้ทำคุณประโยชน์ ช่วยเหลือคนยากคนจน ข้อมูลก็พยายามที่จะเน้นให้ นี่เป็นการซื้อสลากกินแบ่งถูกกฎหมายของรัฐบาลไทยนะครับ 62 เลขเด่นล่างนะครับซื้อลอตเตอรี่ ไม่ติดตัวใดตัวหนึ่งในสูตรพวกนี้ไม่ต้องซื้อ62 682มา2ตัว137ออก11ไอ้คนที่ไปดูทุกๆช่องนะมันเป็นขยะนะครับ ระวังให้ดีบางคนก็ข้อมูลไม่ดีไปลอกคนอื่นเข้ามา แล้วเอามามั่ว แต่ AI มันนำส่งดีนัก19 571ออก67มา7 20 793โฆษณาเดือนหนึ่งแล้ว2 เดือนนี่ก็ไม่ได้สักกี่บาทเองครับ793มา9 1มา9นะครับ21 248ออก46คนมันจะหนีไป TikTok แล้วนั่นน่ะไปกันเยอะแล้ว ยูทูบเบอร์อกหัก กำลังขนกำลังไปนู่นแล้ว ไอ้ทางโน้นก็ได้ใจตอนนี้คนแห่กันไปทางโน้นเยอะ ไล่บล็อกไล่ปิดเหมือนกัน จะเอาค่าไอ้นั่นโปรโมท22 682ออก66เพราะฉะนั้น YouTube ตรงนี้ก็ปรับปรุง ด้วยนะครับ เปิดค่าการมองเห็นให้เขาด้วย ก็จะได้มีกำลังใจทำ ค่าโฆษณาน้อยนิด ก็ไม่เป็นไรพอทนกันได้ด้วยได้ช่วยเหลือกันไป248ออก44วันที่24 359ออก63มา3วันที่25 248ออก14อาจารย์นี่ก็โดนแฮ็กไปด้วย แล้วก็โดนยึดเครื่องมือคืนเพิ่งได้คืนมาเมื่อ เดือนกว่าๆนี่เองครับ ก็หาไม่น่าจะเกิดขึ้นกลับโดน137ออก91ที่อาจารย์หายหน้าหายตูดไปนั่นแหละครับ หายหัว หายไปหมดทั้งตัวเลยครับหาไม่เจอ พอโดนปิดช่อง ด้วยแล้วก็มาอีกทีโดนปิดการสร้างรายได้เลย85 มา 5 ครับ แต่ตอนนี้โอเคครับ ได้มาแล้วเดือนกว่า ก็ลุยกันต่อไปครับ ก็แบ่งปันข้อมูลเป็นหลัก ได้โฆษณาบ้างนิดหน่อย ก็เอาเป็นรองไป ใครที่มีน้ำใจมีเงินค่าวิชาค่าครูก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ หรือเวลาไลฟ์สดก็ซื้อ Super Thanks มั่งก็ได้ครับ 5 บาท 10 บาท 29 915 ออก 61 30 026 ออก 09 31 248 ออก 43 มาทุกงวดไม่มีหลุด งวดที่ 32 571 ไม่มีเลขนี้ซื้อเลขล่าง ไม่ถูกหวย นั่นแน่ ว่ากันตามสูตรนะครับ จะว่าโม้ก็ได้ แต่ว่ามีหลักฐานให้โม้นะครับ สัจธรรมทุกสรรพสิ่งล้วนไม่จีรังยั่งยืนนะครับ มาตลอดอาจจะเดี้ยง หรือยังไม่เดี้ยงงวดนี้ แต่จะไปเดี้ยงงวดไหน ไม่กี่งวดนี่แหละครับ เพราะมันเดินมายาวมากแล้ว เดินทางไกลมามาก แก่แล้ว หัวเข่า ตีนอาจจะอ่อนแรงก็ได้ ล้มสะดุดเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่ยังพอจะดูได้อยู่ โอเค กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อตัวเป็นประโยชน์ของตัวคุณเองนั่นแหละครับ ตัวคุณเองเท่านั้นที่กดติดตามคนอื่นไว้น่ะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าจอ ไม่ต้องไปเลื่อนหาเมื่อยมือ เข้าใจไหมครับ ถ้าเจอกันแล้วถ้าไม่กดติดตามเนี่ย อย่าหวังว่าจะได้เจออีกชาตินี้ครับ เพราะคนมันทำเยอะ มีหลายช่อง เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นช่อง เป็นแสนช่อง โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดี